ใหม่ดาวิกาเผยมุมมองการรับงาน ยอมรับกลัวก้าวผิดขา ลั่นโชคดีคนวงในคอยกระซิบ สิ้นสุดการรอคอย แม่หยัวเตรียมเปิดปฐมบทศึกชิงอำนาจ เรียกได้ว่าช่วงนี้ล้วนมีแต่ข่าวที่สะเทือนวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว ทั้งกรณีของแม่ตั๊กกรกนก และบอสพอวรัตพลวรัตวรกุล สืบเนื่องเพราะว่ามีทั้งศิลปินและดาราหลายคนที่ได้เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องในเรื่องของการไลฟ์สดและเป็นพรีเซนเตอร์ จนต้องพากันออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจกันเป็นแถบๆกันเลยทีเดียว โดยล่าสุดด้านตัวแม่พรีเซนเตอร์อย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ได้เผยมุมมองต่อเรื่องดังกล่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมกับเผยว่าใหม่โชคดีที่มันมาจากผู้ใหญ่ก่อน ถ้าอะไรที่มีกลิ่นแปลกๆเขาก็จะถามวงใน แล้วพี่ๆวงในก็จะบอกว่าอันนี้อย่ารับเลย คือที่ผ่านมาก็เคยได้ยินมา แต่ว่าทางด้านผู้จัดการใหม่ก็ไม่ได้มาเล่าทุกรายละเอียดให้ใหม่ได้ฟัง แต่บางอย่างใหม่ก็มีส่วนตัดสินใจบ้าง ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มต้น อีกทั้งใหม่ยังกล่าวเพิ่มเติมถึงประเด็นที่สังคมกำลังถกเถียงกันอยู่ในตอนนี้ว่าใหม่ว่าประเด็นนี้สะเทือนวงการอยู่ เพราะทำให้เราต้องเลือกรับให้ดี แล้วมันเพิ่มความกลัวเข้ามาด้วย ไม่ใช่แค่ต้องระมัดระวังอย่างเดียว ถ้าเราก้าวผิดขาหนึ่งสิ่งที่เราทำมามันก็กลัวค่ะ ซึ่งเธอยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าประเด็นข่าวดังกล่าวนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนให้กับคนในวงการได้ ส่วนเพื่อนๆหนูก็ยังไม่ได้ถามเลย แต่เท่าที่ตามข่าวก็ยังไม่มีคนใกล้ตัวเลยค่ะ ทั้งนี้ใหม่ยังได้กล่าวถึงผลงานละครใหม่ล่าสุดอย่างเรื่องแม่หยัวที่ขณะนี้ใกล้ on air เต็มทีแล้ว พร้อมกล่าวว่าตนไม่รู้สึกกดดันตัวเองเลย แต่กดดันทีมงานว่าเอามาให้ใหม่ดูได้แล้วใหม่อยากดูมาก พร้อมกล่าวเสริมว่าใหม่ถ่ายอัดมากค่ะ เพื่อที่จะได้ on air ให้ทัน โดยใหม่ยังเผยอีกว่าก็หวังว่าจะเป็นไวรัลทุกคนต้องรอดู มันไม่ใช่เรื่องอิงตามประวัติศาสตร์หรือว่าเป็นละครประวัติศาสตร์ แต่เอาแรงบันดาลใจและกลิ่นอายมาปรับแต่งค่ะ โดยในละครน้ำดีแม่หยัวจะเริ่ม on air ยี่สิบสี่ ตุลาคมเร็วๆนี้ และจะมารับไม้ต่อจากละครเรื่องทองดีนั่นเอง โดยเรื่องราวของละครเรื่องนี้จะเกี่ยวกับศึกชิงอำนาจอื้อฉาวอันนองเลือดณแผ่นดินอโยธยา ซึ่งในส่วนของกระแสความปังยังไม่ต้องพูดถึง เพราะเพียงแค่ teaser ตัวแรกที่ได้ถูกปล่อยออกมา ก็ได้กลายเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะซีนท่าพับเป็ดที่ทำเอาหลายคนถึงกับฮือฮากันเลยทีเดียว อีกทั้งเจ้าตัวยังได้อัปเดตโมเมนต์น่ารักระหว่างตนและแฟนหนุ่มอย่างเต๋อฉันทวิชช์ถึงเรื่องที่ตนบังคับให้เล่น ติ๊กต็อก ก่อนจะขำออกมาพร้อมเผยว่า คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ใหม่ตึง และพอเข้ามาเจอพี่เขาเขาก็มาบอกว่าเล่นกัน แล้วพี่เขาก็ยอม ก่อนจะเผยผ่านสื่อว่าคือพี่เต๋ออย่าดื้อเลย เพราะยังไงก็ต้องยอมหนูอยู่ดี พร้อมกล่าวว่าหนูว่าลึกๆเขาชอบแหละ แต่ถ้าชวนก่อนเดี๋ยวมันดูไม่ cool ใหม่แค่รู้สึกว่าเวลาพี่เต๋อเครียดก็อยากชวนทำอะไรตลกๆ อยากให้เขาสนุกไปกับใหม่ ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้ฝากทุกคนรอติดตามผลงานเปิดตัวนิยายที่ตนได้ร่วมเขียนด้วยกัน โดยร่วมกับพี่ยะนักเขียนนิยายชื่อดังมาร่วมช่วยกันทำโปรเจกต์นี้เกิดขึ้น โดยสามารถมาร่วมอุดหนุนกันได้ณศูนย์สิริกิติ์เร็วๆนี้นั่นเอง เรียกได้ว่าชีวิตช่วงนี้ของใหม่ดาวิกาอยู่ในช่วงที่กำลังลงตัวสุดๆ ทั้งในเรื่องการงานและความรัก อีกทั้งเจ้าตัวยังมีคนรอบข้างที่ดีที่คอยตระหนักถึงภัยใกล้ตัวให้ด้านสอใหม่นั่นเอง